79 พระชันษา มหาราชินีไทย เฉลิมชนพิสุทธิ์ใส มหาศักดิเทวี พระเมตตามิเคยคลาย พิดังสายพิรุณศรี ประพรมพร่างทั่วปัตภี ไทยทุกที่ล้วนไพบูลย์ พระเอ่ยพระกรุณา ยากจะหาในไอศูนย์ น้ำพระทัยมุ่งเกื้อกูล สิริภูลประชานันท์ พระพดุงทั้งศาสตร์ศิลป์พดุงถิ่นพิสิทธิ์ครัน ขอทรงพระเกษมสันต์นิจนิรันดร์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้า นายนรศักดิ์รัตนเวโรจน์นายกสมาคมคอมพิวเตอร์แห่งประเทศไทย พร้อมด้วยศาสตราจารย์ศรีศักดิ์ จามรมาน นายกกิตติมศักดิ์กรรมการ และเจ้าหน้าที่สมาคมคอมพิวเตอร์แห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์